สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
ช่วงที่ สาม ของตื่นมาติวกลับมาแล้วค่ะ กับติวโต้แฟน สองช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการทบทวนความรู้เนื้อหากับวิชาของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ แล้วใครที่บ่นคิดถึงครูพี่ตึกเนี่ยครูพี่ตึกเนี่ยก็กลับมาติวให้อีกแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ติวโต้แฟนค่ะ เพราะว่าคำถามที่ถามเข้ามาใน Facebook ของเราเนี่ยยังตกค้างอยู่อีกเยอะมาก ครูพี่ตึกก็เลยจะเลือกมาตอบกันให้เช่นเคยค่ะ และใครมีคำถามนะที่ยังไม่ได้ถามก็โพสต์ได้เลยที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตื่นมาติวค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก เราไปติวกันต่อกับครูพี่ตึกเลยค่ะ กับช่วงติวโต้แฟน
ช่วงนี้มาพบกับพี่นะครับในช่วงติวโต้แฟน ก็วันนี้เราก็มีเทป rerun ของ Introduction to สถาปัตย์ ท่านน้องคนไหนไม่ทันก็วันนี้ก็ได้ รายการก็เปิดให้ย้อนได้ดูอีกรอบหนึ่งแต่ช่วงนี้จะเปลี่ยนไป ช่วงนี้สำหรับน้องๆคนไหนที่ส่งคำถามมา ก็วันนี้เราจะมาตอบคำถามให้น้องฟัง เอานะครับ ขออนุญาตนั่งนะฮะ ขออนุญาตถอดหมวกนะครับ ไม่ไหวแล้ว เคยใส่อย่างเงี้ยแล้วโดนตำรวจจับ เรื่องจริง แล้วโดนตำรวจจับ โดนปรับ ข้อหา อย่าคุยถึงเขาเลยว่ะไม่ดีหรอก อ่ะนะครับ อ่ะมีคำถามมานะครับส่งมานะครับประเด็นคือใช้ยังไงวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยมันเอียงไปไหนเนี่ยเฮ้ย แป๊บหนึ่งฮะโอเคครับ ได้แล้วครับ ยืมเขามาน้อง มา เรามาดูคำถามกันครับมีน้องถามมาชื่อน้องภาษาอังกฤษอีกแล้ว นะครับข้อแรกคือมีน้องชื่อ ทิว ทิวติวอะครับติวมนทิชานะครับน้องส่งภาษาอังกฤษมาน้องพยายามแปลเป็นไทยให้พี่ด้วยวงเล็บติวมนทิชาอะไรอย่างเงี้ยนะคือพี่โคตรโง่วิชานี้เลย คณะสถาปัตย์ เอกนฤมิตศิลป์ เรียนอะไรแล้วจบมาทำงานอะไรได้บ้างคะ เอ่ออันนี้เป็นคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับ เดี๋ยวก่อนปิดมันจะดับไหมไม่ดับนะ เอาไว้อย่างนี้ดีกว่าครับเอ่อ มาดูเรื่องนฤมิตศิลป์กัน นะครับนฤมิตศิลป์น้องอาจจะเข้าใจกันต่างๆนะจริงๆนี่นฤมิตศิลป์ก็คือนิเทศศิลป์แหละครับคือน้อง มันอาจจะยาวนิดนึงนะมันเป็นความเดิม ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะฮะมันเป็นความเดิมตรงที่ว่า ไอตัววิชา พวกเกี่ยวกับ เวลาเขาจะเปิดคณะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือบางทีเนี่ยจะอยู่ๆด้งไปเปิดเลยก็ไม่ได้ บางทีเขาจะต้องไปฝากไว้ในคณะหนึ่งเป็นสาขาหนึ่งก่อน เช่นพี่ยกตัวอย่างเช่น คณะวิจิตรศิลป์สาขาสถาปัตยกรรมนะครับ คือแต่ก่อนเป็นไอ้แต่ก่อนคณะสถาปัตยกรรมมเชียงใหม่ขอโทษที แต่ก่อนแต่เดิมมาจากวิจิตรศิลป์สาขาสถาปัตยกรรม ซึ่งวิจิตรศิลป์นี่ไม่ได้เกี่ยวกับสถาปัตย์เลยเป็นศิลปกรรมเหมือนกันนะครับ แต่ก็แตกเป็นสาขา พอรู้สึกพอพอระดับหนึ่งปุ๊บเขาจะตั้งเป็นคณะชื่อคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ลืม คณะสถาปัตยกรรมเอกนิเทศเอกไอเอกนฤมิตศิลป์ก็เป็นอารมณ์เดียวกันครับ จริงๆคือวิชาของนิเทศศิลป์ มันมันเหมือนคำว่าคชสารนะฮะ ที่แปลว่าช้าง แล้วก็กุญชรที่แปลว่าช้าง มันมันอารมณ์เดียวกันครับ คือความหมายเดียวกันกับนิเทศศิลป์ นะครับ เหมือนเหมือน house กับ home ฮะแต่บางคนก็บอกว่า house เอ่อ home จะดูอบอุ่นกว่า ถ้าอยากกินขนมปังอบอุ่นกว่ามันก็หาฟาร์มโฮมเอาแล้วกันนะน้องเนาะ โอเคไหม อ่ะครับ ขอผ่าน ผ่านไป กับคำถามแรก ขอคำถามที่สองนะครับคำถามที่สองจากน้อง น้องวินัตตานะครับ ถ้าพี่อ่านผิดขอโทษนะ วิเศษสิงห์นะครับ แล้วก็ พี่เผอิญพี่ไปเจอคำถามของน้องอีกหลายคนที่มันใกล้เคียงกันนะครับ มีน้อง น้องอะไรวะเนี่ย ชื่อน้องน้องพอยฮะ ใครเขียนงี้เนี่ย น้องพอยฮะ สลินลพิทยานันท์ โหพระเจ้า เข้าใจตั้งกันนะ นะครับอ่ะพี่อ่านคำถามเลยนะครับ คือว่าเรียนสายศิลป์อยู่ค่ะ แต่อยากเรียนสถาปัตย์มากๆ จะต้องทำยังไงดี มีแต่คนบอกว่าไม่ได้เรียนสายวิทย์มาจะเข้าได้ยังไง ชอบวาดรูปออกแบบ ชอบพวกเรื่องที่เกี่ยวกับสถาปัตย์อะ เราจะต้องตามเขาหมดเลยนะ พอเห็นแล้วจะสนใจและตั้งใจดูมากๆ แต่ชอบภาษาด้วย อันที่จริงวิทย์กับคณิตก็พอไปได้นะคะ ไม่ถึงกับแย่ แต่พอเจอคณิตเพิ่มเติมกับแสงและทัศนูปกรณ์ไป ท้อเลยจ้า อยากรู้ว่าเรียนสายศิลป์แล้วเข้าสถาปัตย์ได้หรือเปล่า ส่วนจะทำยังไงไปตามความฝันกับสิ่งที่ชอบหรือไปในทำไปในสิ่งที่ทำได้ และเรียนมา อันนี้คือน้อง น้องวินัตตานะครับ ต่อไปนะครับ มีน้องอีกคนหนึ่งนะฮะที่ถามมาคือน้องพอยต์นะฮะน้องพอยต์สถาปัตย์จำเป็นต้องเก่งคณิตหรือฟิสิกส์หรือเปล่าคะ น้อง ไมก้า มาเนียนะครับ ที่พี่คะคณะสถาปัตย์ต้องเรียนถ้าเรียนฟิสิกส์ไม่เก่งจะสอบเข้าได้ไหมคะ คือพี่ว่าคำถามอันเนี้ยมันเป็นสามคำถามที่มัน มันคุยกันได้ทีเดียว โอเคไหมครับ มันคุยกันได้ทีเดียวมาพี่จะคุยให้ฟังเป็นอย่างนี้ คือ พี่ว่านะสถาปัตย์หรืออะไรพวกนี้นะครับมันอยู่กับการวางแผนของน้องมากกว่า ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับมันอยู่กับการวางแผนของน้องๆมากกว่า น้องน้องจะวางแผนยังไงเอาตอบสายศิลป์ก่อนดีกว่าสายศิลป์เดี๋ยวพี่ นิดนึงยืนนิดนึงนะครับ มาคุยกันนิดนึงนะครับคือสายศิลป์นะฮะ ศิลป์ วิธีการสอบเข้าเข้ามหาลัยนะครับ อ่ะเข้ามหาลัยนะครับปัจจุบันนี้มีสองทางนะฮะหนึ่ง คือ อสอบตรง โอเคไหม สองคือ admission อันนี้พี่กล่าวไว้ใน intro พอสมควรนะครับ admission สอบตรงสอบตรงสอบวิชานี้ ฟิสิกส์อิง เลข เลขขอเขียนนี้เลยนะครับแล้วก็ถาปัตย์ อัตราส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ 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 สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน intro พี่เขียนไว้แล้วทีหนึ่ง admission สอบ แพท สี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แกด สิบเปอร์เซ็นต์ จี พี เอ น้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเน็ต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ กับอีกหนึ่งคำถามอ่ะนี่คือ นี่คือการสอบตรงเข้ามหาวิทยาลัยนะครับถ้าน้องสังเกตนะครับน้องที่เรียนสายศิลป์กันมา น้องที่เรียนสายศิลป์กันมา น้องจะเจอตัวนี้เลยครับตัวเด็ดเลยหนึ่งตัว โอเคไหม น้องจะไม่ได้อะ จะลำบากนิดนึง แต่ตัวนี้ตัวนี้น้องพอได้ถ้าศิลป์คำนวณน้องจะได้ตัวนี้ ภาคอันนี้แต่ถ้าน้องเลือกมาทาง admission วิชาความถนัดถาปัตย์ แพทสี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแพทสี่คือวิชานี้ครับความถนัดถาปัตย์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิชาพี่มันมันเป็นวิชาเรียกได้ว่ากึ่งกึ่งความถนัดนะครับคือมีสอนในทุกสายการเรียนนะครับสายไหนก็เรียนได้ กับ แกด แกดนี่คือวิชาไทยกับอังกฤษครับถ้ารากของมันจริงๆคือคิดเชิงวิเคราะห์ส่วนอีกอันนึงคือ จี พี เอ นะครับ โอเคไหม จี พี เอ อีกอันหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งคือ โอ เน็ต โอ เน็ต คืออะไร โอ เน็ต คือวิชาพื้นฐานสายวิทย์ศิลป์คำนวณหรือศิลป์ภาษาสอบได้หมด โอเคไหมถ้างั้นสายศิลป์น้องพี่แนะนำเลยว่าถ้าน้องเรียนสายศิลป์ เชิญระบบนี้ครับจะดีมาก มาต่ออีกสองคำถามที่น้องพอยต์ขอเรียกน้องพอยต์นะ จำเป็นต้องเก่งคณิตหรือฟิสิกส์หรือเปล่า พี่เปิดเผยคะแนนนิดนึง น้องสมัยน้องปีนี้ล่าสุดเนี่ยนะวัดจากลูกศิษย์พี่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสถาปัตย์ interior ปีนี้คะแนนของเขาได้ สี่สิบแปดจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คนนี้คือได้ interior จุฬานะครับ คะแนนเท่านี้หมายความว่ายังไง เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงป่ะ สี่สิบแปด อ๋อพี่ขอตีเป็น ห้าสิบ ดีกว่า ง่ายๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้องดูวิชาเนี้ยครับ หนึ่งร้อย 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 ถูกต้องไหมแต่อันนี้มันมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่า สองร้อยหรือกันเนาะ โอเคไหมอันนี้ หนึ่งร้อย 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 อ่ะเอาทีเดียวเลย ร้อยร้อยร้อยอันนี้สองร้อยทั้งหมดห้าร้อยถ้าพี่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองร้อยห้าสิบ จริงป่ะครับ ถูกไหม สองร้อยห้าสิบจริงป่ะสองร้อยห้าสิบมันเกิดจากวิชาน้องสอบวิชานี้ได้ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบถูกต้องไหม มันเกิดจากวิชานี้น้องสอบวิชานี้เจ็ดสิบ แปดสิบ สามสิบ สี่สิบมันก็รวมกันได้สองร้อยห้าสิบ เข้าใจอารมณ์นี้ป่ะครับ คือน้องน้องไม่จำเป็นจะต้องมาเก่งทุกอันนะเว้ย น้องแค่ เลือกวิชาที่จะเก่งแต่ต้องเก่งให้จริง เข้าใจไหมครับถ้าน้องบอกคนไหนคณิตฟิสิกส์มีปัญหาหรือเปล่า โอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับน้องพอยต์กับน้อง น้องอะไรเนี่ย น้องไมก้านะครับสองอันนี้พี่เคลียร์ให้น้องแล้วนะครับไม่เก่งฟิสิกส์น้องไปเก่งวิชาอื่นเอาในสี่วิชานี้หรือไม่ก็มาทางนี้ก็ได้นะครับครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับเรื่องเอ่อช่วงติวโต้แฟนต่อไปเดี๋ยวพบกับช่วงติวยันโตไปพบกับน้องแพรวพาไปพบกับอาชีพอาจารย์มหาวิทยาลัย ช่วงนี้สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก